บทเรียน รายวิชาทักษะการเรียนรู้ ทร 31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความสุข คุณธรรมและจริยธรรมมีความสำคัญมาก เพราะเป็นรากฐานของความเจริญรุ่งเรืองของสังคม และเป็นสิ่งที่กำหนดความเจริญและความล่มสลายของสังคม เราจึงต้องร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหาคุณธรรมและจริยธรรมในสังคม และหาทางปลูกฝังให้บุคคลในสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้บุคคลสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เราจึงมีแนวทางทางเลือกในการแก้ไขปัญหา 8 ข้อ ดังนี้ ข้อ 1 ตระหนักถึงปัญหารับรู้และยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อ 2 วิเคราะห์สาเหตุของปัญหาอย่างรอบคอบ เพื่อหาวิธีการแก้ไขที่เหมาะสม ข้อ 3 กำหนดเป้าหมายและวางแผนการแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบและเหมาะสม ข้อ 4 ดำเนินการแก้ไข ปฏิบัติตามแผนการที่กำหนดไว้อย่างมีเหตุผลและถูกต้อง ข้อ 5 ติดตามผลของการแก้ไขปัญหาและประเมินว่ามีผลลัพธ์ตามที่คาดหวังหรือไม่ และปรับปรุงแก้ไขตามขั้นตอน ข้อ 6 ยอมรับผลของการแก้ไขปัญหาที่ทำขึ้นมา ไม่หนีหรือหลีกเลี่ยง ข้อ 7 แก้ไขปัญหาอย่างมีคุณธรรม และจริยธรรม ให้ความสำคัญกับการกระทำที่ถูกต้อง และเป็นธรรมต่อตนเองและผู้อื่น และข้อ 8 ใช้ประสบการณ์จากการแก้ไขปัญหาเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น หัวข้อต่อไป การประยุกต์ใช้อย่างมีเหตุผล เหมาะสมกับตนเอง ครอบครัว และชุมชน สังคม การประยุกต์ใช้กับตนเอง เพื่อประกอบการตัดสินใจกระทำการสิ่งใดๆ จากการนำข้อมูลตนเองไปใช้ในที่ต่างๆ เพื่อป้องกันผลเสียที่ตามมาทั้งต่อตนเองและครอบครัว ประยุกต์ใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครูควรเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้คิด ตัดสินใจ และลงมือปฏิบัติจริงในกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้นักศึกษาใช้เหตุผล หลักคุณธรรมเป็นสำคัญ เพื่อให้รู้ว่าเขาเป็นใคร ทำอะไร จะทำอย่างไร ทำเพื่ออะไร จะได้ผลอย่างไร ประยุกต์ใช้กับสังคม ชุมชน ต้องคำนึงถึงผู้อื่น ต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว และเป็นคนใจแคบ ดังนั้น การคิดเป็น จึงเป็นกระบวนการคิดที่มีการรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆ ให้ครบก่อนการตัดสินใจ จึงน่าจะเป็นกระบวนการคิดที่เหมาะสม และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตในยุคข่าวสารข้อมูลได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาความรู้ในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความสุข และการประยุกต์ใช้อย่างมีเหตุผล เหมาะสมกับตนเอง ครอบครัว และชุมชน สังคมนะคะ